คุณเคยคิดไหมว่าดาวอังคารอาจเคยมีชีวิตเมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อน แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือ NASA อาจกำลังถือหลักฐานที่น่าจะชัดเจนที่สุดนับตั้งแต่เริ่มสำรวจดาวเคราะห์ดวงนี้ นี่คือเรื่องราวของหินก้อนเล็กที่มีชื่อว่า Sapphire Canyon ซึ่งอาจเปลี่ยนทัศนคติของเราต่อการค้นหาชีวิตนอกโลกตลอดกาล เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ rover Perseverance ของ NASA ได้เก็บตัวอย่างหินจากหลุมอุกกาบาต Jezero Crater ซึ่งเคยเป็นทะเลสาบโบราณหินก้อนนี้มีแร่ธาตุที่น่าสนใจอย่าง vivianite ฟอสเฟตของเหล็ก และ greigite ซัลไฟด์ของเหล็ก ซึ่งบนโลกเราพบได้บ่อยในพื้นที่ที่เคยมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่เช่นทะเลสาบหรือพื้นที่ชุ่มน้ำนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มตั้งคำถาม แต่ถ้าไม่ใช่ชีวิตล่ะ มีทางอื่นที่แร่เหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์โจฮิโรอิสจากมหาวิทยาลัยสโทนีบรุกกล่าวว่า นี่คือครั้งที่ผมมั่นใจที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ทำงานกับ NASA ว่าสิ่งที่เราเจออาจเป็นหลักฐานชีวภาพ แต่เขาก็ยอมรับว่าการสรุปอย่างเด็ดขาดยังเร็วเกินไปเพราะแร่เหล่านี้อาจเกิดจากกระบวนการธรณีเคมีโดยไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเลยก็ได้ นี่คือความขัดแย้งที่ทำให้การค้นพบครั้งนี้น่าสนใจอย่างยิ่ง แม้จะยังไม่มีคำตอบชัดเจนแต่การพบสารอินทรีย์ที่มีโครงสร้างคล้ายกับสิ่งมีชีวิตรวมถึงรูปแบบการกระจายตัวที่เป็นระเบียบเกินกว่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติทำให้นักวิจัยอย่างเจนิสบิเชอร์จากสถาบัน SETI กล่าวว่า ถ้าให้พนันผมยอมลงเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์เลยว่าหินนี้มีหลักฐานชีวิต อย่างไรก็ตามเธอก็เตือนว่า จนกว่าเราจะนำตัวอย่างกลับมายังโลกเพื่อวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีที่ละเอียดกว่าความเป็นไปได้ที่ไม่เกี่ยวกับชีวิตยังมีน้ำหนักมากกว่า แต่แล้วโครงการ Mars Sample Return ที่จะนำตัวอย่างกลับมายังโลกกลับถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากงบประมาณบานปลายถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และมีข่าวว่ารัฐบาลสหรัฐอาจยกเลิกโครงการทั้งหมดในปีนี้ นี่คือจุดที่หลายคนตั้งคำถาม ถ้าไม่ได้ส่งตัวอย่างกลับมาคำตอบของปริศนาดาวอังคารจะอยู่กับมันตลอดไปหรือเปล่า สุดท้ายนี้คุณคิดว่าการค้นพบนี้เป็นการยืนยันการมีชีวิตบนดาวอังคาร หรือเพียงแค่ความบังเอิญของธรรมชาติ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และช่วยกันตั้งคำถามที่ใหญ่กว่ากับอนาคตของการสำรวจอวกาศ อ้างอิง NASA เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash watch question mark v เท่ากับ k c k c k New York Times เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot new york times dot com slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์เก้า slash หนึ่งศูนย์ slash sci slash mars ขีด rock ขีด nasa ขีด perseverance dot html และ Reuters เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot reuters dot com slash sci slash nasa ขีด ro ขีด finds ขีด potential ขีด san ขีด ancient ขีด life ขีด martian ขีด rocks ขีดสองศูนย์สองห้าขีดศูนย์เก้าขีดหนึ่งศูนย์ slash พิสูจน์อักษรโดย สุรีศิลาวงศ์